ตั้งบางก่อนเมื่อกี้ลูกเกียร์แล้วมันมีเสียง
อ่าโอเค <laughs> อ่ะอ่ะ เอาเสียงดังยังคะลูกค้าโทรเข้าหรือยัง
ยัง
ไม่เอาไม่ใช้เท้าเดี๋ยวพังค่ะลูก
ก็ก็เมื่อกี้แล้วมันไม่เขียงเลย
มันไปโดนพอดีไงคะ โทรศัพท์เข้าหรือยังคะ
ยัง
อ้าว ลูกค้าโทรเข้ามาแล้วค่ะ <laughs> อืม ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะร้านบีลิสใช่ไหมคะ
ร้านมีนิดใช่ไหมคะ
เออ <laughs> ใช่นะคะ
ใช่ครับ
ที่ร้านมีอะไรบ้างคะ
เขาจะซื้อนาฬิกา
นาฬิกาอะไรคะ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ ฮะ เอเวส
Hermès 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 มีสีอะไรบ้างคะ
Cartier Cartier
คาเทีย
Cartier มี Cartier ด้วย เรือนเท่าไหร่คะโอ้โหโทรศัพท์กระจายแล้วค่ะเรือนเท่าไหร่คะ อ้าวคนขาย คนขาย คนขายโทรศัพท์พังค่ะ คนขาย Cartier เรือนเท่าไหร่คะ
ไม่มีตอบเลย
Cartier เรือนเท่าไหร่คะ
สามพันบาท
Cartier สามพันขอสองเรือน
สามหมื่นครับ
แล้วมีอะไรอีกบ้างคะมีลูกค้าสั่งอะไรอีกบ้างคะ
กระเป๋าสองหมื่น
กระเป๋าอะไรคะ
กระเป๋ายี่ห้อเล็ก
ฮะ
กระเป๋ายี่ห้อเล็ก
เล็กหรือหลุยคะ
เล็กลุยครับ
<laughs>
เป็นเป็นกระเป๋าสีดิ ส้มเหมือนแม่
กระเป๋าสีส้มเหมือนแม่นั่นนั่นนั่น Hermès นะคะ
แอร์เมส
Hermès กี่ใบคะ
สองใบ
สองใบใบเท่าไหร่คะ Hermès ใบเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหก
ยี่
สองใบ
สองใบเท่าไหร่คะ
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกบาทยี่สิบหกบาทขอสิบใบค่ะ
สิบใบครับเย้สิบใบ
<laughs> แล้วที่ร้านมียี่ห้ออะไรอีกคะ
Chanel Chanel
ร้านมียี่ห้ออะไรอีกคะ
ชาแนลครับ
มีชาแนลด้วยชาแนลใบเท่าไหร่คะ
สองพันนะ
ใบละสองพันจองค่ะ <laughs> จองเลยนะคะ
หมดแล้วขายหมดแล้ว
ใครมาแล้ว
ขายหมดละ ว้า
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับด้วย
โอเค
ครับ
ขายดีจริงๆร้านนี้บ๊ายบายนะคะ
อะไรครับ